สวัสดีครับเพื่อนๆเพื่อนๆได้ดูคลิปนี้หรือยังครับ ในคลิปนะครับ เป็นฝรั่งผู้ชายฝรั่งแล้วก็เมียไทยนะครับ ขึ้นมาบนรถไฟ น่าจะฝรั่งผู้ชายน่าจะมีอาการเมานะครับ ทะเลาะกันกับเมียคนไทยขึ้นมา แล้วก็เดินขอแอลกอฮอล์คนบนรถไฟนะครับ พอไม่มีใครให้ก็ยกนิ้วกลางให้คนบนรถไฟนะครับ ด่าทอ แล้วก็บอกว่าเมืองไทยอ่ะมันแย่เขมรน่ะดีกว่าดีที่สุดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เจ้าหน้าที่ของรถไฟนะครับ ก็ได้ทำการขึ้นมาเพื่อห้ามปรามนะครับ แต่ปรากฏว่าไอ้ฝรั่งคนเนี้ยทำร้ายเจ้าหน้าที่นะครับ ถ้าดูในคลิปเนาะจากนั้นคนไทยที่นั่งอยู่ด้วยกันก็ไม่รอครับ ก็จัดหนักจัดเต็มตามในคลิปเลยครับทุกคน คลิปนี้ไม่ได้จะสนับสนุนความรุนแรงแต่อย่างใดนะครับ แต่จากพฤติกรรมของไอ้ฝรั่งคนนี้นะครับ มันสมควรโดนจริง ๆ เพื่อนๆคิดเห็นแบบผมหรือเปล่าครับ โอ้โหกร่างจริง ๆนะครับ แล้วที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือ ภรรยาเมียคนไทย ซึ่งเป็นคนไทยด้วยกัน แทนที่จะห้ามปรามผัวของตัวเองนะครับ ที่มีพฤติกรรมแบบนี้ แต่กลับไม่มีการห้ามปรามหรืออะไรเลยนะครับ น่ารังเกียจจริง ๆ นะครับ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงบ้างก็ลองแสดงความคิดเห็นได้นะครับผม